ฮัลโหลสบายดีวันนี้สิพามาทาักลายใบไม้เนาะบ่ญยากนอนลายนี่เนาะลายนี้แมนเทาให้เฮาเห็ดตรงมันส he ิบเอดตรงบวกส3บสตรงแล้วก็บวกอีกสองตรงเนาะรวมแล้วเป็นอ่าเศ25ี่เศห้าเป็นเศหกเนาะเป็นเศีอหกตรงเนาะลายหนึ่งเนาะเมือ he ่อเฮาเห็ดตรงได้ตามความยาวที่เฮาต้องการเลยเนาะ แถวทำอิดแถวที่หนึ่งเม่นให้เฮาทักลงสองตองแล้วก็ทักลงสองตองพร้อมกันทักลงอีกสองตองหลังจากนั้นเอาแล่นก็มาทางหน้าเอาแล่นกอมาทางหน้าเฮาเอินวิญญานโอเวอร์เนาะ เอาถักลงหนึ่งเอาแลนก็ามาทางหน้าแล้วก็ทักลงอีกสองตองแล้วก็ปุดออกหนึ่งตองถักลงหนึ่งตองแล้วเอาตองที่เฮาปุดออกามันมาควบใส่ตองทําอิ่เนาะหลังจากนั้นเฮาเฮากลับไปดาวคืนเนาะเริ่มต้นใหม่ทักลงสอง ถักลงสองตองพร้อมกันถักลงสองตองอีกเอาเล่นก็มาทางหน้าถักลงหนึ่งตองเอาเล่นก็มาทางหน้าถักลงอีกสองตองปุดออกหนึ่งตองถักลงหนึ่งตองแล้ว ตรงที่เฮาปุดออกมาควบตรงทําอิดนี่เนาะมันจะเหลือสีตรงสุดท้ายแม่ให้เฮาทักลงสามแล้วก็ทักขึ้นหนึ่งต่อมาจะเป็นแถวที่สองแถวทางหลังเนาะทุกๆแถวทางหลังไม่ไหเฮาทักขึ้นจนเมดแถวเลย มดน,นี่แถวที่สามแถวทั้งหน้าเมนให้เฮาทักลงหนึ่งตองแล้วก็ทักลงสองตองพอมกันทักลงอีกสองตองเอาแล่นกว็วมาทางหน้าทักลงหนึ่งตองแล้วก็ทักลงอีกสองตอง เอาแลนก็ามาทางหนาทักลงสองตองปุดออกหนึ่งตองทักลงหนึ่งตองเอาแลนที่เอาปุดออกมาควบตรงทำอีกแบบนี้บันนี้เฮาสีกลับไปตวดาวคืนเนาะเริ่มต้นใหม่ทักลงสองตองพร้อมกันทักลงอีกสองตอง เอาเลนก็มาทางหน้าทักลงหนึ่งตองทักลงอีกสองตองเอาเล่นก็มาทางหน้าทักลงสองตองแต่ก็ปุดออกหนึ่งตองทักลงหนึ่งตองเอาเล่นตองที่เราปุดออกมาควบตองทําอิดเนาะมันจะเหลือสามตองสุดท้ายไมื่ไห้เฮาทักลงสอง แล้วก็ทักขึ้นหนึ่งต่อมาจะเป็นแถวที่ห้าแถวทั้งหน้าแม่ในเฮาทักลงสี่ตองหลังจากนั้นให้เฮาทักลงสองตองพร้อมกันแล้วก็ทักลงอีกสองตอง เอาแลนก็ามาทักหน้าทักลงหนึ่งตองเอาเลนก็ามาทักหน้าทักลงอีกสองตองปุดออกหนึ่งตองทักลงหนึ่งตองเอาเลนที่เฮาปุดออกมาควบตองทำอิดเนี่ยแล้วก็ทักลงสองตองหลังจากนั้นให้เฮากลับไปตัดดาวคืนนอเริ่มต้นใหม่ ถักสองตองถักลงสองตองพ้อมกันถักลงสองตองเอาเลนกอมาทางหนาถักลงหนึ่งตองเอาเลนกอมาทางหนาถักลงอีกสองตองปลดออกหนึ่งตองถักลง หนึ่งเอาเล่นที่เฮาปุดออกมาควบตรงทําอิดนี่เนาะมันจะเหลือสองตรงสุดท้ายเม่นใหเฮาทักลงหนึ่งแล้วก็ทักขึ้นหนึ่งเนาะวันนี้จะเป็นแถวที่เจ็ดแถวทั้งหน้าแมนในไหเฮาทักลงสามตรงแล้วก็ทักลงสองตรงพร้อมกัน ถักลงอีกสองตองเอาเล่นก็ามาทางหนาถักลงสามตองเอาเล่นก็ามาทางหนาถักลงสองตองปุดออกหนึ่งถักลงหนึ่งเอาเล่นที่เฮาปุดออกมาควบตองทำอิด บดนน้้ฮากลับไปดาวคืนนาอไปเริ่มต้นไม่ทักลงสองตองพร้อมกันก็ทักลงอีกสองตองเอาเล่นก็มาทางหน้าทักลงสามตองเอาเล่นก็มาทางหน้าทักลงสองตองปุดออกหนึ่งตอง ทักลงหนึ่งตรงเอาแรนที่เฮาปุดออกมาควบตรงแบบทำอิดเนี่ยเหลือตรงสุดท้ายไม่ให้เฮาทักขึ้นวันนี้จะเป็นแถวที่แปดเนาะแถวทั้งหลังแถวสุดท้ายไม่ให้เฮาทักขึ้นจนมดแถวเลย วนี้จะเป็นทางด้านหลังเนาะแบบสิทางด้านหน้ามันก็จะเป็นแบบสิลายแบบนี้เวลาเราถักออกมามันก็จะเป็นลายแบบสิเนาะลายใบไม้แบบนี้อันนี้จะเป็นทางด้านหน้าอันนี้จะเป็นทางด้านหลังลายนี้ง่ายๆเนาะลายนี้บุญยากเนาะลายนี้มีแปดแถว โอเคหวังว่าเพื่อนๆทรงสีมากลายนี่เนาะ